ผลจากความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชนนะครับและรวมไปถึงนะครับวิทยากรจากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานที่มาลงพื้นที่จริงทิศทางจะเป็นอย่างไรจะออกมาในรูปแบบไหนและรวมไปถึงผลของความรู้สึกของคนในชุมชนจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภัตตาเนมขุนทศนะคะ ตำแหน่งครูฝึกฝีมือแรงงานนะคะ สังกัดสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหนองบัวลำภูค่ะ มารู้จักชุมชนบ้านท่าลาดเนี่ยครั้งแรกนะคะ ก็คือมา ตามตามคำบอกเล่าของคนที่เขาทานผลิตภัณฑ์ก่อน ว่าที่เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ ที่รสชาติดีนะคะ อร่อย ชุมชนนี้นะคะเริ่มต้นนะคะจากสมาชิกทั้งหมด หก คนนะคะ ซึ่งริเริ่มนะคะขึ้นมาว่า เรามีปลาเนี่ยเราจะเอามาทำอะไรเพื่อจำหน่ายให้ได้ ได้ได้เงินมากขึ้นนะคะ ให้ได้ผลิตภัณฑ์ใหม่มากขึ้น ก็เลยเปลี่ยนนะคะจากการที่จะทำปลาแดดเดียวกับปลาแห้งเนี่ยมาทำการเป็นปลาส้มนะคะ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่หนึ่งทำง่ายขึ้นสองในจำนวนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ระยะเวลาในการจำหน่ายที่สั้นขึ้นนะคะ ก็เริ่มจากการนะคะ ทำตาม ภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายก่อนที่ทำสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยก่อนว่าในการทำปลาส้มเนี่ยใช้อะไรบ้าง ทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยค่ะนำโดยท่านผอ.ประทีปนุ่นชื่นนะคะ ก็ได้รับการประสานงานนะคะ ติดต่อว่าจะมีทางรายการก้าวไปด้วยกันนะคะ มาทำรายการนะคะ เพื่อเป็นการ ประชาสัมพันธ์นะคะ เผยแพร่นะคะ ของดีในจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ ให้กับ อาณาประเทศนะคะ ทุกคนที่รับชมรายการเนี่ย ได้ทราบว่าที่หนองบัวลำภูเนี่ยค่ะ เรามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะ ท่านผอ.เนี่ยก็เลยมอบหมายนะคะ ให้จอยมาเป็นวิทยากรเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับกลุ่มนี้ค่ะ สิ่งที่จอยเตรียมตัวเข้ามาเพื่อที่จะต่อยอดขึ้นให้มันได้ไม่ได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็คือเป็นการ เก็บรักษาอาหาร เป็นการถนอมอาหารนะคะ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ปลาส้มเนี่ยมันมีอายุการเก็บที่ยาวนานขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้ส่งไปขายยังต่างจังหวัดไกลๆได้ หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยค่ะได้ ก็จะนำหลักของวิชาการนะคะ ทางด้านนี้ค่ะ มาเสริมให้เขา ก็ได้รับการตอบรับจากสมาชิกที่ดีนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ากลุ่มสมาชิกที่เนี่ยเขาเป็นเป็นกลุ่มวิสาหกิจที่เข้มแข็งนะคะ เป็นการรวมกลุ่มที่ทำกันจริงจัง ทำอย่างมีระบบ แล้วก็มาเสริมให้เขาในส่วนของการเก็บรักษาการยืดอายุการใช้งานนะคะ การที่เราจะขายต่อๆไปเนี่ย เราทำยังไงเพื่อให้มันได้ถนอมอาหารได้มากขึ้น ได้ยืดอายุการเก็บรักษาให้มันยาวนานขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มีความภูมิใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาได้มีอาชีพได้มีรายได้ แต่ก็อยากฝากนะคะ ให้ให้ชุมชน อื่นๆนะคะอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยอื่นๆนะคะ อยากที่จะให้รวมกลุ่มนะคะอยากที่จะให้ สร้างสรรค์นะคะผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์สินค้านะคะในแบรนด์ของตัวเองทุกๆพื้นที่อะค่ะมันมีของดีของแต่ละพื้นที่อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราน่ะหยิบจับขึ้นมานะคะเอามาสร้างรายได้ให้เกิดรายได้ก่อเกิดประโยชน์ได้มากน้อยขนาดไหนก็อยากฝากเอาไว้นะคะว่า ใน การที่เรามาร่วมกันสร้างสรรค์รายการขึ้นมาเนี่ยค่ะจะทำให้เกิดประโยชน์กับชุมชนอื่นๆต่อไปแล้วก็หวังว่าชุมชนอื่นๆก็จะเอาไปเป็นรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวต่อไปค่ะ
ที่เป็นปัญหากับของกลุ่มของเราอยู่ขณะนี้คือสินค้าของเราเก็บไม่ได้นาน แล้วก็เวลาที่บางคนก็จะไปเมืองนอกเงี้ยมันจะเสียก่อน เราก็ต้องการที่ หน่วยงานไหนที่จะมาแนะนำเราว่าสินค้าของเราจะยืดอายุไปได้นานนะคะทาง กรมพัฒนาฝีมือแรงงานและรายการก้าวไปด้วยกันก็มาให้ความรู้แล้วก็มาส่งเสริมจะให้เราผลิตสินค้าของเราได้เก็บได้หลายวันแล้วก็อายุยืดอายุอาหารทาง กลุ่มผลิตภัณฑ์แปรรูปปลาบ้านท่าลาดของเราก็ขอขอบคุณรายการก้าวไปด้วยกันและ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหนองบัวลำภูนี่ได้เข้ามา ส่งเสริม มาทำให้คนรู้จักผลิตภัณฑ์ของเรามากขึ้นไปมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางยุวดีปัญจลักษณ์นะคะ มีตำแหน่งเลขานุการนะคะ สิ่งที่พวกเราคาดหวังในการอบรมครั้งนี้ก็คือว่า จะสามารถช่วยพวกเราเรื่องการถนอมอาหารนี้ได้เยอะมาก หนึ่งก็คือ ปลาส้มของเราอย่างปัจจุบันเราทำนะคะ จะเก็บอายุคือถ้าไม่แช่เย็นเก็บได้ประมาณห้าถึงเจ็ดวัน แต่ทีนี้พอเราอบรมแล้ว การถนอมอาหาร มันจะมีเรื่องความสะอาด แล้วก็ ความใหม่สดของวัตถุดิบ เข้ามา คือเป็นเป็นความรู้ที่ทำให้เราต้องเลือก เลือกวัตถุดิบว่ามันต้องใหม่ต้องสด แล้วก็เราต้องผลิตให้สะอาด แล้วมันจะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเรานี่ สามารถเพิ่มอายุในการเก็บรักษาได้นานนะคะ คือทางกลุ่มเรามีความมีความรู้สึกว่าประโยชน์ที่เราได้รับจากรายการก้าวไปด้วยกันนะคะ จะทำให้คนทั้งประเทศที่ได้ดูรายการก้าวไปด้วยกัน จะรู้จักกลุ่มพวกเรามากขึ้น ก็ขอขอบคุณรายการก้าวไปด้วยกันนะคะ ที่ลงพื้นที่มาในวันนี้มาให้ความรู้แล้วก็เจ้าหน้าที่จากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ เข้ามาช่วยเหลือให้ความรู้ คือทางสมาชิกแล้วก็ทางประธานหรือว่าทุกคนในกลุ่มอะค่ะ แล้วก็ในชุมชนด้วยค่ะ ก็ขอขอบคุณรายการก้าวไปด้วยกัน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวยุพินนาแก ครูโรงเรียนบ้านท่าลาด ซึ่งเป็นครูในชุมชนของบ้านท่าลาดนะคะ ทางโรงเรียนเราได้มีโอกาส ได้มาร่วมกับพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภูและรายการก้าวไปด้วยกันนะคะวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีเป็นอย่างยิ่งที่นักเรียนของเราจะได้เรียนรู้วิธีการถนอมอาหารการทำปลาส้มตัวนะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนของเราได้นำไปประกอบอาชีพในวันข้างหน้าต่อไปได้ค่ะซึ่ง โรงเรียนบ้านท่าลาดของเรานะคะก็ขอขอบคุณทางรายการก้าวไปด้วยกันและพัฒนาฝีมือแรงงานในวันนี้ที่ให้โอกาสกับนักเรียนเราด้วยค่ะ
ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของสื่อมวลชนนะครับและก็ยังรวมไปถึงนะครับรายการก้าวไปด้วยกันผมมีความดีใจและก็ประทับใจเป็นอย่างมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการดำเนินการให้ระหว่างภาครัฐและชุมชนได้มามีส่วนร่วมกันในการให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อพัฒนาชุมชนและท้องถิ่นให้มีความมั่นคงและยั่งยืนครับและผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าชุมชนอื่นๆนะครับที่ได้รับชมรายการเนี่ยจะได้เห็นรายการนี้นะครับเป็นต้นแบบและเป็นแบบอย่างที่ดีเหมือนชุมชนบ้านท่าลาดนั่นเองครับ ก้าวไปด้วยกันด้วยความมั่นคงและยั่งยืนครับ ชุมชนบ้านท่าลาดแห่งนี้นะครับมีกระบวนการจัดการผลิตที่ดีซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในการดำเนินธุรกิจและถ้ามีเทคโนโลยีและวิทยาการการผลิตที่ทันสมัยเข้ามาเป็นตัวช่วยก็จะทำให้กระบวนการการผลิตมีประสิทธิภาพและป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นทำให้สามารถจำหน่ายสินค้าได้มากขึ้นด้วยนั่นเองแหละครับ
นิวสิบแปด